เห็นด้วยเลยนะกับประโยคที่ว่า ใครสบายใจกว่าคนนั้นชนะ ทุกวันนี้เราต้องใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ อะไรที่ไม่คุ้มกับความรู้สึกก็ตัดทิ้งไป ไม่ต้องไปหาความชัดเจนบนโลกใบนี้หรอก ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว
หมอ 50 ตัว หมอ 50 ตัว ปลาทับทิม 20 ตัว ปลาทับทิม 20 ตัว